สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาเสนอวิธีการทำงานและอธิบายเครื่องวัดพลังงานไฟฟ้าแบบสาม node นะครับผมซึ่งแต่ละ node ก็จะสามารถสื่อสารเข้าหาซึ่งกันและกันได้นะครับ โดยผ่านโปรโตคอลของ Zigbee นั่นเองนะครับ จากรูปบอร์ด อันนี้ก็คือรูปบอร์ด node ที่สองนะครับ เราจะแบ่งเป็น node ที่หนึ่งครับคือสีเขียวจอ แอล ซี ดี สีเขียวนะครับ แล้วก็โหมดที่สองก็คือส่วนของจอ แอล ซี ดี สีฟ้านะครับ แล้วก็โหมดสุดท้ายก็คือโหมดที่สามก็เป็นจอ แอล ซี ดี สีฟ้าเช่นกันครับ ซึ่งทุกโหมดสามารถที่จะติดต่อสื่อสารแต่ละ node ได้นะครับผมและ ทำการ packet รวบรวมข้อมูลไปยัง reader นะครับสำหรับตัว reader ก็คือส่วนของตัวนี้นะครับเรียกว่าตัว reader ก็จะเป็น Zigbee ตัวหนึ่งครับทำหน้าที่ในการรับและส่งโปรโตคอลในการอ่านค่าของพลังงานไฟฟ้านั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ เรามาดูในส่วนของหน้าจอ แอล ซี ดี ในการอ่านในเครื่องวัดพลังงานไฟฟ้าก่อนนะครับสำหรับในจอ แอล ซี ดี นะครับก็จะบ่งบอกถึงนะฮะค่าของเวลาแบบเรียลไทม์นะครับผมค่ากำลังงานหรือว่าค่าวัตต์นั่นเองครับค่ากระแสนะครับแล้วก็ค่าของอ่าแรงดันนั่นก็คือ V นั่นเองในที่นี้ก็คือวัดได้ประมาณ สองร้อยสามสิบ กว่าโวลต์นะครับ สำหรับตัวของวัดเครื่องวัดพลังงานวัตต์ หรือว่า Watt Meter ตรงตัวนี้ครับผมก็จะประกอบไปด้วย สอง ส่วนสำคัญก็คืออ่า voltage sensor นะครับ voltage sensor ก็คือจะประกอบไปด้วยหม้อแปลงแบบ step down ครับแปลงจากสองร้อยโวลต์นะครับผ่าน bridge rectifier แล้วก็ filter จากตัว C นะฮะเพื่อให้ไฟตรงที่ได้เนี่ยมีความราบเรียบมากขึ้นนะครับ แล้วก็ผ่าน R แผงแรงดันที่อยู่ใต้บอร์ดใต้ pin นะครับ ส่งเข้าสู่ตัว Analog to Digital Converter ของตัว Microcontroller นะครับ ในที่นี้เราใช้อ่า Microcontroller ATmega สามสองแปด พี นะครับขีด พี ยู ซึ่งเป็น Microcontroller ตระกูลอ่า ATmega ก็คือ AVR นั่นเองนะครับของ Atmel นั่นเองครับตรงส่วนนี้ทำหน้าที่ในการประมวลผลหลักแล้วครับ แล้วก็ส่งนะฮะส่วนของผลการวัดได้ผ่านจอ แอล ซี ดี และส่วนของส่งไปยังโปรแกรมแอปพลิเคชันที่ทำหน้าที่ในการอ่านค่าของกำลังงานไฟฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งทั้ง สาม ตัว สาม station ตรงส่วนนี้นะครับผมตอนนี้ก็กำลังต่อกับ นะฮะไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์อยู่นะทีนี้ก็ทุก station ทุก node เนี่ยก็จะสามารถวัดนะฮะแรงดันได้ทั้งหมดประมาณ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะฮะโดยประมาณนะครับใกล้เคียงบวกลบไม่เกิน สิบ โวลต์นะฮะ ส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับที่แต่ละ node เนี่ยทำการรวบรวมขึ้นครับก็จะถูกส่งไปยัง reader นะฮะ reader ตัวนี้ครับก็ทำหน้าที่ในการอ่านข้อมูลนะฮะที่ แต่ละ node ส่งเข้ามานะครับ ก็ไปยังโปรแกรมประมวลผลนั่นเองนะครับ สำหรับโปรแกรมการประมวลผลในการอ่านค่านะครับผมก็จะประกอบไปด้วย Data Grid View นะฮะตรงส่วนนี้ทำหน้าที่ในการดูข้อมูลแต่ละ list แต่ละ section นะฮะที่ node แต่ละ node หรือว่าเครื่องวัดพลังงานไฟฟ้าแต่ละตัวเนี่ยในที่นี้มีอยู่ทั้งหมด สาม ตัวส่งเข้ามานั่นเองนะครับ โดยที่ว่า คอลัมน์แรกนะครับของ Data Grid View นะครับก็คือตรงส่วนนี้ก็คือ number ก็คือจำนวนบรรทัดนะฮะที่ข้อมูลของแต่ละโหนดส่งเข้ามาครับไล่เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็วันนะฮะที่ทำการอ่าน อันนี้ก็คือจะเป็น วันแบบเรียลไทม์ที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือว่าอยู่ใน host ของเราที่ทำหน้าที่ในการอ่านนั่นเองนะครับ ส่วน send อันนี้ก็คือจะเป็นค่าเวลานะฮะที่อยู่ในตัว reader แต่ละตัวก็จะส่งเข้ามานะครับผม ส่วน receive นะฮะก็จะเป็นค่าของเวลานะฮะที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เช่นกันนะครับ ส่วนของ delay นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นค่า delay time ครับระหว่างตัวส่งแล้วก็ตัวรับก็คือโหนดแต่ละโหนดแล้วก็ตัวรับก็คือ reader คอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะครับ ส่วนคอลัมน์ data watt ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของนะฮะ พลังงานไฟฟ้าที่วัดได้นั่นเองนะครับก็คือ I คูณ V ออกมาเป็นวัตต์นั่นเองนะครับ ส่วน Data Volt นะครับก็คือเป็นค่าแรงดันแต่ละโหนดที่ส่งเข้ามา แล้วก็ Data Amp นะฮะก็คือค่ากระแสไฟฟ้าที่แต่ละโหนดวัดได้นั่นเอง และสุดท้ายก็คือ Energy นะครับก็คือ K watt hour หรือ กิโลวัตต์ hour นั่นเองครับที่หรือว่าวัตต์สะสมพลังงานไฟฟ้าสะสม ที่แต่ละตัวได้วัดได้โดยเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละตัวเนี่ยก็จะกิน energy หรือ K watt hour เนี่ยไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ tag ไอ ดี ครับก็จะเป็นหมายเลขโหนดแต่ละโหนดไล่ให้เป็น หนึ่ง สอง และสามนะครับมีทั้งหมด สาม โหนดก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม ตามลำดับนะครับ ส่วน อาร์ เอส เอส ไอ วงเล็บ ดี บี ก็คือค่าความแรงของสัญญาณหรือ Signal Strength ของ Zigbee แต่ละตัวหรือว่าของแต่ละโหนดที่ตัวแอปพลิเคชันทำการวัดได้นั่นเองนะครับ สำหรับตัวโปรแกรมตัวนี้ครับผมก็ใช้งานไม่ยุ่งยากครับ โดยที่เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับผมอ่าเดี๋ยวสักครู่ โดยที่เปิดโปรแกรมเข้ามานะครับ ตัวโปรแกรมตัวนี้ก็จะมีให้ตั้งค่าอยู่ สาม ส่วนนะฮะ ส่วนแรกก็คือ set communication นะครับ set communication ตัวนี้ ก็จะทำหน้าที่ในการ ตั้งค่าการสื่อสารนะครับ การตั้งค่าการสื่อสารก็จะเป็นตัว COM port นะฮะ ก็คือ COM port ที่ตัว reader จองเอาไว้ก็อย่างเช่นในที่นี้ก็คือ COM สิบห้า นะครับ ส่วน เก้าพันหกร้อย ก็คือ baud rate นะ ก็คือความเร็วของ Data ที่ทำการรับส่งข้อมูลเข้ามาในเครื่อง user ของเราหรือคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองครับ แล้วก็ถ้าเลือกค่าตามนี้ได้แล้วปุ๊บก็คือ เก้าพันหกร้อย baud rate นี้ default ตายตัวครับ ส่วน COM สิบห้า นี้ก็จะเป็น auto detect เอาไว้ครับ ก็กดโอเคครับนะครับ พอกดโอเคเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำหน้าที่กดนะครับ start communication ก็จะเป็นการเปิดพอร์ตนะฮะสำหรับการรับส่งข้อมูลระหว่างโหนดแล้วก็คอมพิวเตอร์ของเรากับแอปพลิเคชันในการอ่านค่าพลังงานไฟฟ้าแต่ละตัวนั่นเองนะครับสำหรับปุ่มข้างล่างครับก็จะมีทั้งหมด นะฮะเยอะแยะมากมาย แล้วแต่ว่าฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันเราใช้แบบไหนครับอันแรกคือ start นะครับ start ตัวนี้คือจะเป็นอ่านอ่านค่า นะฮะพลังงานค่าโวลต์ค่าวัตต์ค่าแอมป์รวมถึงเวลาในการรับในการส่งและค่า delay time รวมถึงค่า strength ของสัญญาณด้วยนะครับ แล้วก็กด start ไป ถ้า start เริ่มทำงานปุ๊บก็จะเปลี่ยนสถานะจากสีขาวเป็นนะฮะสีเขียว ทีนี้ข้อมูลแต่ละอันก็จะถูกส่งเข้ามาแต่ละ reader นั่นเองนะครับผมแต่ละโหนดฉะนั้นเรามาดูทางด้านขวาครับผมก็ tag ไอ ดี นะฮะตรง tag ไอ ดี เห็นไหมครับ tag ไอ ดี ก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ศูนย์ศูนย์สาม เรียงไล่ลงไปครับ ก็หมายหมายความว่าเป็นตัวค่าพลังงานที่ถูกส่งมาจากนะฮะตัว reader แต่ละแต่ละตัวครับ โดยแนบ tag ไอ ดี หรือว่าหมายเลขประจำตัวของแต่ละ node มาด้วย ฉะนั้น tag ไอ ดี ก็คือเป็นหมายเลขประจำตัวของแต่ละ node นั่นเองนะครับ ส่วน Data ครับก็จะมีวัตต์โวลต์แอมนะฮะแล้วก็ Energy ในที่นี้เนื่องจากว่ากระแสของเราเป็นศูนย์แอมป์นะครับ แต่ว่าแรงดันของเราวัดได้นะฮะแต่ละ node ก็อยู่อยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ นะถึง สองร้อยสามสิบ โวลต์นะฮะในที่นี้ครับก็จะวัดแรงดันได้ แต่ไม่สามารถวัดแอมป์ได้ Energy จึงไม่เกิด วัตต์ก็เลยไม่เกิดนั่นเองครับ เพราะได้จากสมการ V คูณ I นั่นเองครับ ตรงส่วนนี้ฮะ ส่วนอ่า start and save and save ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มไว้สำหรับในการอ่านค่านะฮะ พออ่านค่าเสร็จปุ๊บเราก็สามารถบันทึกข้อมูลตรงส่วนนี้นะครับ ไว้ในอ่า database ได้นะครับ หรือว่าไว้ในไฟล์ได้ ในที่นี้เราเป็นไฟล์ text นั่นเองครับ แล้วก็ open ไปนะฮะ นี้ข้อมูลแต่ละอันก็จะถูกบันทึกหรือว่าถูกเซฟ ไว้ในตัว database ที่อยู่ นะฮะในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ในอย่างเช่นครับ ผมเปิด database ที่ชื่อว่า เอ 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 นะครับ เมื่อกี้ ผมเปิด อ่า เอ เอ ไหนละ ครับเมื่อกี้เริ่มแต่หนึ่งลงมาใช่ไหมครับ อ่าครับตอนนี้มันก็จะขึ้นมานะครับ เป็นหมายเลข สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ไล่ลงมาครับ ก็คือเป็นส่วนของ Database ที่เราบันทึกเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับผม ดังนั้นเนี่ยแต่ละอันเนี่ยก็จะเป็นค่าข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่ถูกบันทึกไว้ในฐานข้อมูล นะครับ ที่เราต้องการไว้นั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ครับ ส่วน อันที่สามนะครับก็คือส่วนของ View Memory ไอ ซี นะครับ ก็คือดูค่านะฮะ Watt Consumption ที่ถูกบันทึกเอาไว้ในตัว Memory ของตัว Watt Meter ตรงนี้ครับ เนื่องจากว่า Watt Meter ตัวนี้มีความสามารถพิเศษคือสามารถบันทึกค่า Watt Summation ได้ครับ แล้วก็กดดูครับ โดยที่เราเลือก Channel Channel ตัวนี้ครับก็จะเป็นหมายเลขของ node แต่ละอันครับ ตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง แล้วก็ศูนย์ศูนย์สาม นะฮะ อย่างเช่นเราเลือก ศูนย์ศูนย์สาม ครับ เราคลิก View Memory ไอ ซี นะครับ รอสักครู่ครับนี้ตัว node ศูนย์ศูนย์สาม นะครับก็จะทำการส่งข้อมูลเข้ามานะครับ ก็จะเป็น Watt Consumption นะในที่นี้เราจะบันทึก Watt Consumption ทุกๆอ่า ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับอ่า ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น หรือว่าประมาณ ห้าทุ่มนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ครับผม อ่าทีนี้ส่วนสุดท้ายครับผมก็จะเป็นส่วนของการตั้งเวลานะครับ นะฮะส่วนของการตั้งเวลาตรงส่วนนี้ก็จะเป็นเวลาตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเวลาที่ sync กับคอมพิวเตอร์ของเรานะฮะซึ่งเวลาที่ sync กับคอมพิวเตอร์เราก็จะเป็นเวลาเรียลไทม์เพื่อที่จะทำการปรับให้ตัว node แต่ละลูกของแต่ละตัวเนี่ยนะฮะมีค่าเวลาตรงกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ user ของเราครับแล้วก็กด ปุ๊บเข้าไปนะครับนี้ตัว <coughs> node แต่ละอันนะครับก็จะมี ค่าเวลาที่เท่ากันหรือว่าใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับของแต่ละอันนั่นเองอ่านะครับตรงส่วนนี้ ซึ่งก็จะทำให้ง่ายต่อการใช้งานนะฮะทำให้ค่าเวลาของทุกๆอันเนี่ยมีค่าตรงกันเป๊ะนะครับ ก็สะดวกต่อการใช้งานนั่นเองครับตรงส่วนนี้ ส่วนสุดท้ายนะครับผมก็เป็นส่วนของหน้าตาอ่าหน้าส่วนของการบอกไบต์เขานะครับ หรือว่าจำนวน Data หรือข้อมูลที่ถูกรับมาจากเครื่อง node แต่ละอันนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นในที่นี้ครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด อ่า สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ไบต์ครับ หรือประมาณยี่เกือบเกือบยี่สิบเอ็ด กิโลไบต์นั่นเองครับ ตอนนี้ก็คือสามารถรับส่งข้อมูลได้มากถึง ยี่สิบเอ็ด กิโลไบต์แล้วก็มากกว่านั้น แล้วก็จะนับขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วแต่ว่าข้อมูลของเรานะ จะมากน้อยขนาดไหนครับผมตรงส่วนนี้ครับ ครับผมผมขอจบการนำเสนอนะฮะอธิบายวิธีการทำงานของเครื่องวัดพลังงานไฟฟ้าแบบ สาม โหนดนะครับ และก็ reader ตัวหนึ่งครับไว้สำหรับอ่านค่าพลังงานไฟฟ้านะครับ ได้แก่วัตต์โวลต์แอมป์แล้วก็ เค วัตต์ฮาวนะครับ ตรงส่วนนี้ โดยการรับส่งข้อมูลผ่านโปรโตคอลของ Zigbee โดยใช้ Zigbee นั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ